สวัสดีค่ะ วันนี้พาคุณสามีไปออกเลาะกลางคืน ไปดูนะคะว่าวันนี้จะมีโชค มีลาภ มีก้อย <laughs> ไหม จะหมานไหม หมานหมานหมาน หอบเงินหอบทองกลับบ้าน เจอกัน รถเยอะมาก Say something. Hello. <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นที่ตู้กด ATM ทั้งหมดเลยนะเพื่อนๆ เนี่ยตู้กด ATM นะ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นพวกสล็อตฝั่งโน้น สล็อตสองฝั่ง แล้วตรงกลางก็จะเป็น อันนี้เล่นพวกเล่น card อะไรพวกนี้ กดตังค์แป๊บ ลองเล่นเกมนี้ก่อนแล้วกัน อันดับแรกแล้วก็หยอดเงินเข้าไปก่อนนะคะ มาแล้ว20 40 60 80 อ้าว งอ งอ อ่ะ 100ก็มาเลือกว่าเราจะเล่นตาละกี่บาท
Three.
แหมคุณสามีลุ้นอ่ะ3แล้วกัน Come on, come on. The sound. Come on, come on, come on.
You stop.
One more, one more. Bonus, bonus, give me bonus. อู้อีกอันนึงได้โบนัสแล้วอะ What? I cannot.
Make a lot of noise for that.
Come on now.
Oh,
That's more than
300.
376.
Yes. 1,200แล้วจ้า
I almost think we should go home. 400.
1,000, I think. Because 12.
500.
Come on, man. Give me more. Give me more. I think 1,000.
6, 7.
Because a lot of wine. มาไหมพ่อ Come on.
800.
I think 1,000. Come on, 1,000. No.
841. $841.
Very good. I forward why I don't get
It's $180. No, this is gonna take forever. It's gonna pay a lot.
ฮะ ฮะ ได้เพิ่มอีกเหรอ Two more 1,000 1,800 แจ็คพอตเรียกเจ้าหน้าที่อีกแล้ว 1,963 Come on, give me more, more. Oh, my God.
That's big. That's big.
Come on, girl.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 5, 10, 15, and 16 left. Congratulations.